ภาพนักท่องเที่ยวสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย สะพายกล้อง หลั่งไหลเข้าสักการะหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ วัดท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ทั้งที่ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ ส่งสัญญาณว่าการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัว หลังสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น วัดท้ายน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธชื่อดังประจำอำเภอโพทะเลและจังหวัดพิจิตร มีอายุยาวนานกว่า100 ปี ที่สำคัญเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงิน พระผู้ทรงฌานอภิญญา ทำให้มีผู้ตามรอยศรัทธามากราบไหว้กันไม่ขาดสาย ในช่วงเวลาปกติก่อนมีสถานการณ์โควิด-19 มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนทั้งแบบครอบครัวและคณะทัวร์วันละหลักร้อยถึงหลักพัน ไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดมีหลายจุด ทั้งหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่หน้าตักกว้าง 10 เมตร ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามได้สัดส่วนที่สุด วิหารหลวงพ่อเงินและพิพิธภัณฑ์จัดแสดงของเก่าที่หลวงพ่อเงินเคยใช้ รวมทั้งของเก่าอื่นๆนับหมื่นชิ้น พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินบนอาคารไม้สักโบราณ อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และอีกหลายจุดที่พร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้
ก็จะทำการเปิด ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงข้างหน้านี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินนั้นได้มากราบไหว้บูชากันตามสมควรแต่ว่าในการนี้ในเมื่อท่านมาแล้วต้องคอยระวังในสิ่งต่างๆที่ทางวัดได้จัดสรรไว้ให้เพื่อให้ท่านนั้นได้สะดวกแก่การที่จะเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อเงิน
ถือเป็นข่าวดีสำหรับชาวอำเภอโพทะเลและจังหวัดพิจิตรที่เศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวในพื้นที่จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการควบคู่กันก็คือมาตรการป้องกันโควิด-19 ซึ่งอำเภอโพทะเลร่วมกับสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทางด้านการรักษาความสะอาดโดยรอบบริเวณ จุดล้างมือด้วยสบู่ แอลกอฮอล์ รวมทั้งขอความร่วมมือเรื่องการเว้นระยะห่าง เพื่อให้เที่ยวอย่างมีความสุขและปลอดภัย
มันในช่วงนี้เราก็มีการเตรียมการระดมในเรื่องความสะอาด นะครับเรา มีทางโรงพยาบาลทางเจ้าที่สาธารณสุขและทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนี่ก็ระดมกันมาทำทุกวันนะครับทุกส่วน ในเรื่องความสะอาดแต่ละจุดนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับมาท่องเที่ยวทั่วไป แล้วก็สิ่งสำคัญนั้นสิ่งเราก็ยังรักษามาตรฐานนะครับ การป้องกันเชื้อโรค โควิดนะครับเชื้อโรคโควิดได้แก่การจัดจุด เจลล้างมือนะครับการ ขอความร่วมมือพี่น้องที่มาใส่หน้ากากรวมทั้งการเว้นระยะห่างซึ่งเป็นตามมาตรฐานของสาธารณสุขสามารถที่จะกลมกลืนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวตรงนี้ได้
นับว่าขานรับกับนโยบายเที่ยวปันสุขเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศของรัฐบาลที่เริ่มคิกออฟวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เช่นกัน ซึ่งอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรพร้อมเสนอตัวเป็นจุดหมายปลายทางที่มีทั้งความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ความสะดวกสบายของที่พักและการเดินทาง รวมถึงน้ำใจไมตรีของคนในพื้นที่ ซึ่งเชื่อว่าจะประทับใจแก่ผู้มาเยือนอย่างแน่นอน จิรพัฒน์จิตตรีโพธิ์ถ่ายภาพ ยุวรรดาพานทอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน